แม่ชื่อแม่แสงจันทร์สายน้ำเย็นเจ้าอยู่อำเภอพานเจ้า กินยานี่ตอนแรกตอนมาตรวจตอนแรกเนี่ยรู้สึกว่าปวดหัวเข่าแล้วก็เป็นโรคกระเพาะเจ้า แล้วพอนี่ มาตรวจเสร็จแล้วได้ยาไปแม่ก็เอายานี่ไปกินก็รู้สึกว่าดีขึ้นเจ้า มีนี่มีแฮงนี่นี่หัวเข่าก็หายดีหายแล้วเจ้าหายปวดหายนี่เจ้า โรคกระเพาะก็หายเจ้า อยากจะอู้ว่า ยาเนี่ยดีเจ้าอยากจะเชิญคนมา นี่กินเจ้าอยากเชิญคนมาหาหมอเจ้า
อืมโอเคครับ